สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้ฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดไอลาบกุ้งจ้านี่ ลาบกุ้งหรือว่าป่นกุ้งนี่นะจ้า กุ้งไอสุกนะคะ คนในต่างแดนนานๆกินทีจ้า คือนึกอยาก พริกลงไป ใส่ไม่เยอะจ้า เดี๋ยวเผ็ด กุ้งลงไปเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ใส่พริกใส่กุ้งเลยจ้า ตำ เฮาก็จะตำกุ้งแบบเละๆแน่จ้ะ ตำละเอียดเลยจ้ะ สูตรฝรั่งฝั่งโขงเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ตำ ตำเข้าไป ตำ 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 นี่ มะขามเปียกลงไปเลยจ้ะ ตำเสร็จแล้วมะขามเปียกลง เฮาสิเอาอันแหลกๆเลยจ้ะ หนวดมันจังสิบ่แทงปาก หนวดมันน่ะแหลมมาก นี่จ้ะ วันนี้เรามีผักแพวด้วยนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ผักแพวหอมหอมจ้ะ ใส่ผักแพวด้วย เสร็จแล้วตามด้วยข้าวคั่วของเฮาจ้า ข้าวคั่วหอมๆลงไปเลยจ้า ข้าวคั่วเสร็จชูรสเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ชูรสตามลงไป ใครชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ใส่ได้จ้า น้ำปลาเลยจ้ะ น้ำปลาลงไป เพราะว่าตอนเฮาอันคั่วเฮาใส่เกลือแล้วจ้ะ น้ำปลาเฮาบ่ต้องใส่เยอะ รอดูไปก่อน ตำต่อจ้ะ เฮามักเละๆอันนั้นนะจ้ะ เฮาก็เลยตำไปเรื่อยๆจ้ะ หอมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นานๆกินทีเด้อจ้ะ ลาบกุ้ง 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 ผักแพวลงไปจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า หอมนำผักแพวเนี่ย หอมคักหอมแน่ ตำเลย ลาบกุ้งสุกจ้า ลาบกุ้งสุก บ่แม่นดิบจ้า หอมหินๆเลยทีนี้ จ้ะ ลาบกุ้งของเรา น่าอร่อยมากจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า สูตรอีสานบ้านเฮาเลยนะจ๊ะ บินตรงจากหนองคายสู่ปารีสจ้า พุ้นนะ มาหอมคักแท้ กับข้าวเหนียวจ้ะ วันนี้จะกินกับข้าวเหนียวนะคะ ชิมดูสิ แซ่บจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บแซ่บ ไปไป กินด้วยกันจ้า นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ ข้าวเหนียวแล้วก็แตงอ่อนเฮาจ้า ผักกับจ้า วันนี้จ้า ไปกินด้วยกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ พาพ่อแม่พี่น้องมาทำลาบกุ้งสุก สูตรฝรั่งฝั่งโขงเองจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยค่ะ วันนี้ไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ